เรื่องเล่าเสียงลมหายใจของทุ่งนา เช้าแรกของฤดูเกี่ยวข้าว เสียงไก่ขันเบาๆ แววผ่านลมเย็นที่พัดต้นข้าวให้เอนไหวเป็นคลื่น เด็กชายคนหนึ่งยืนริมคันนา ดวงตาจ้องมองไปไกล ที่นี่เวลาเดินช้ากว่าที่อื่น แต่หัวใจก็เต้นชัดกว่าที่ไหน เขาค่อยๆ ยกข้องใบเล็กขึ้นหลัง เดินตามพ่อที่ถือเคียวเดินนำหน้า พ่อไม่เคยพูดมาก แต่ฉันรู้ว่าทุกก้าวของเขาคือคำสอน เสียงเคียวแกรกแกรกฟันข้าวลงทีละกำ สลับกับเสียงจิ้งหรีดและสายลมพัดผ่านใบข้าว เสียงข้าวล้มใต้ขมเคียว ไม่เคยน่ากลัว มันคือเสียงของชีวิต แม่ยกข้าวขึ้นรถอีแตน เด็กชายคลี่ผ้าขาวม้าซับเหงื่อให้พ่อ ด้วยมือเล็กๆ ที่ยังอ่อนแรง เหงื่อของครอบครัวไม่เคยเปล่าประโยชน์ มันเปลี่ยนเป็นข้าวทุกเม็ด พระอาทิตย์คล้อยต่ำ แสงสีทองทาบไปทั่วแปลงนาที่ถูกเกี่ยวเรียบแล้ว บางวันเหนื่อยล้า แต่ใจไม่เคยหมดแรง และเมื่อวันจบลง ทั้งสามคนนั่งล้อมวงบนเสื่อใต้ต้นไม้ ข้าวสวยในกระจาดถูกแบ่งปันพร้อมรอยยิ้ม ที่นี่คือบ้านที่ทุกลมหายใจมีเสียงของความรัก เบาๆ แต่ชัดเจนเสมอ หากคุณชอบ ฝากคอมเมนต์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ